แม่
ว่าไงลูก
แม่จะรีบไปไหนคะ
อ๋อไม่ต้องรีบไปประชุมในอำเภอน่ะส่งเอกสารมาให้แม่ด่วนเลย
แม่ แม่จะกินข้าวก่อนไหมคะ
เออเดี๋ยวแม่กลับมากินตอนเย็นลูก
แม่จะทำกับข้าวรอไหม
ทำไปเลยทำไปเลยเดี๋ยวแม่กลับมานะลูกนะ
ค่ะแม่
เจอกันค่ะ
ขับรถได้ดีค่ะแม่ เดินทางปลอดภัยนะคะแม่
แม่กลับมาแล้วลูก
เย้แม่กลับมาแล้ว
เดี๋ยวแม่ต้องรีบเรียกชาวบ้านมาประชุม
แม่กินข้าวก่อนไหม
เดี๋ยวค่อยกินนะลูกเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวแม่เรียกชาวบ้านประชุมนะลูกนะ
เรื่องอะไรคะแม่
เดี๋ยวหนูก็รู้จ้ะ
ประชุมจ้าประชุม ประชุมจ้าประชุม ประชุม
อากาศสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะ เอ่อวันนี้ต้องขออภัยที่รบกวนเวลาพักผ่อนของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน คือเนื่องจากวันนี้เนี่ย ไปประชุมที่อำเภอมา ทางการได้มีนโยบายที่จะพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชนของเรา
อ้าวแล้วจะให้ทำอะไรล่ะแล้งก็แล้งฝนก็ไม่ตก ใช่ใช่ลูกฉันก็ตกงานค้าขายก็บ่ขึ้นเออเออเออใช่ใช่
เอาฟังก่อนฟังก่อนทุกปัญหาย่อมมีทางแก้ไขนะ โดยเฉพาะแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับปัจจุบันเนี่ย ยิ่งเป็นประโยชน์แก่พวกเรานะ
อ้าวแล้วจะให้พวกเราทำอะไรล่ะเป็นประโยชน์ยังไงอะ
แผนที่เจ็ดเนี่ยจะเน้นรักษาอัตราการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ และก็เน้นกระจายรายได้ส่วนสู่ภูมิภาค แล้วก็เน้นไปที่หกกลุ่มด้วยกันก็จะเป็นกลุ่มพวกข้าราชการกลุ่มพนักงานของรัฐ แล้วก็กลุ่มอย่างเราๆเนี่ย กลุ่มเกษตรกรผู้มีรายได้น้อย โดยพวกแบบวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาตั้งโรงงานใกล้ๆหมู่บ้านเราเนี่ย ก็ไปทำงานกันได้จะได้มีงานทำไม่ตกงานนะ
เอ้าแล้วแกจะให้อุฉันทำได้ถึงล่ะแม่ผู้ใหญ่ เออจริงๆอ่ะผู้ใหญ่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมีทางการเนี่ยส่งคนเข้ามาให้ความรู้เรา จะมาสอนทักษะในการนำวัสดุเนี่ยที่มีในตามธรรมชาติเนี่ย มาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฉันขอนัดประชุมอีกรอบนึงให้มาฟังเขาพูดพรุ่งนี้นะ เข้าใจไหม
ได้แล้วค่ะ ว่ามือข่อยก็มาก่อนหมู่แล้วข่อยบ่มาข่อยบ่มามือข่อยบ่มาบ่บ่ต้อง
อ่ะเจอกันเจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากที่มาประชุมในวันนี้นะขอบคุณมาก
บ่บ่มือข่อยบ่มา
มาเด้อมา มาเด้อ
บ่บ่มา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว ก่อนอื่นที่เราจะมาเจอวิทยากรเนี่ย ก็อยากทำข้อตกลงกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก่อนว่า วันนี้น่ะเขามาให้ความรู้ให้คำแนะนำเราให้เราตั้งใจฟังเขา เอ่อก็ต่อไปก็ขอเชิญพบกับวิทยากรวันนี้คุณกล้วยไม้ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
อ้าวเราคือรอเอ้ยเนาะ
เด็ดดอกไม้ภายบ้านบนบนบ้านบ่อฟ้าดิน นอบนบพระภูมินทร์องค์ล้นเกล้าของชาวไทย เป็นบุญของข้าบาทอภิวาทด้วยดวงใจ พ่อคือร่มโพใหญ่ของคนไทยทุกๆคน
ทรงเป็นจอมปราชญ์ชาญฉลาดและอาถรรพ์มีคุณูปการกับแผ่นดินเป็นล้นพ้น โครงการพ่อดำริได้ผลิดอกออกผล ช่วยให้ลูกทุกคนได้อยู่ดีมี สบี
สอนคนให้รักป่าสอนปลาให้รักน้ำสร้างโลกให้งดงามทั่วถิ่นไทยไกลปืนเที่ยงสอนให้มีใจสู้และกินอยู่อย่างพอเพียงอย่าได้เข้าไปเสี่ยงสิ่งเสพติดผิดศีลธรรม
ขอเดินตามรอยพ่อเพื่อสานต่อความเรืองรุ่ง เส้นทางที่ลูกมุ่งพ่อชักจูงทุกเช้าค่ำให้เร่งหาความรู้และมุ่งสู่คุณธรรม พร้อมกันน้อมนำความรุ่งเรืองสู่เมืองไทย พ่อบอกให้รักกันไม่เคยบอกให้รักพ่อ ให้เก็บไปคิดต่อเชื่อคำพ่อกันดีไหม ตัวอย่างที่ไม่ดีครั้งกรุงศรีนั้นปะไร เพราะไทยไม่รักไทยจะให้ใครมารัก เรา กษัตริย์นักพัฒนาผู้ปรีชาใต้ฟ้านี้ชาติใดก็ไม่มีจะทัดเทียมและเทียบเท่าลือลั่นไปทั้งโลกนับเป็นโชคของไทยเราสุขสันต์มานานเนาเพราะว่า
เอาคุณผู้ใหญ่บ้านเป็นไงล่ะแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่ให้ไปอ่ะ
ก็ดีขึ้นค่ะ ตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มจะมาปลูกผักพืชผักสวนครัวตามรั้วตามสวน แล้วก็เออที่เห็นได้ชัดเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นชาวบ้านเนี่ย ก็จะทำไม้กวาดจากไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะ รายได้เนี่ย
อืม
ถือว่าดีเลยแหละค่ะ คือวันหนึ่งเนี่ย ก็จะทำยี่สิบถึงสามสิบอันต่อคน
อืม
ก็ไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยเขาจะมารับราคาด้ามละห้าถึงสิบบาทค่ะ
อืม
ก็นับว่าก็เป็นรายได้เสริมอีกรายได้หนึ่งที่ทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ย มีรายได้เพิ่มมากขึ้น แล้วพวกวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ย จากที่เขามาเปิดโรงงาน ใกล้ๆหมู่บ้านของเราก็มีงานทำไม่ตกงานเหมือนเมื่อก่อนค่ะ
แม่เมื่อไหร่จะมานะ
แม่กลับมาแล้วลูก
เป็นไงบ้างแม่
ก็ดี
ก็ดี คัท บาย เลิกก่อน
หอมดอกปากกะแยงยำฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเฉียดจะนาห้องยำฟ้าห้องหวนหวนเฉียดโมเฉียดกาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสานหมู่ยาทิ้งกับแกถูกฝนเล่เขียวตะการไฟทุยเสร็จจากงานเล่มยาอ่อนตามคณะ